แน่พี่น้อง เฮ็ดกินเองนี่ครับพี่น้องอยากใส่หยังก็ใส่ได้หลายเลยครับนี่ หมูเนื้อหมูครับใส่ได้หลายเลยครับนี่ เห็นบ่ แซ่บเลยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องดัชชี่ชาแนลนะครับ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังก็มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิมาเฮ็ดเมนูหยังกินกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวครับหรือว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องหน่อยๆนำเนี่ยครับช่องดัชชี่ชาแนลนะครับฝากนำเนี่ย อันนี้เฮากำลังเฮ็ดไอ้ต้มกระดูกใส่น้ำซุปเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องกระดูกหมูนะครับต้ม เป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวครับ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยว น้ำตกหมูนี่แหละครับ อยากกินพี่น้องแล้วมาเฮ็ด ตอนนี้เรากำลังสิเฮ็ดนะครับเด้อเฮ็ดน้ำซุปเฮ็ดอันนี้กระเทียมเจียวครับพี่น้อง เฮ็ดกระเทียมเจียวครับ สิ คั่วกระเทียมเด้อพี่น้องเด้อ กำลัง รอเบิ่งว่าสิเป็นก๋วยเตี๋ยวหยังพี่น้อง กระเทียมเจียวพี่น้องกระเทียมเจียว อยากไหมเด้อพี่น้องเด้ออยากไหมเด้อครับ กระเทียมเจียวครับ เห็นบ่พี่น้องโอ้ยหอมคัก หอมคักพี่น้อง ต้องให้มีน้ำมันหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อถึงสิหอมถึงสิแซ่บใส่ก๋วยเตี๋ยว แล้วนี่เราก็ตุ๋นน้ำซุปอยู่ครับเฮ็ดน้ำซุปอยู่ อันนี้คือลวกเสร็จแล้วนะครับ กระดูกก็ตุ๋นเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่น้ำซุปกัน ผักก็ลวกแล้ว อันนี้ก็หั่นอันนี้ก็ทอดเรียบร้อย เหลือน้ำซุปอย่างเดียวนะครับน้ำซุปเสร็จก็กินได้เลยครับ อันนี้คือทำ ใกล้จะเสร็จแล้วนะพี่น้องครับใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวมารอดูตอนต่อไปครับรอดูน้ำซุปหน่อย อันนี้คือน้ำซุปนะครับ น้ำซุปเด้อพี่น้องเด้อน้ำซุป ใส่หมูใส่กระดูก กระดูกที่เราตุ๋นไว้แล้วครับแล้วมาใส่ตุ๋นใส่น้ำซุปอีกครับ หอมครับพี่น้องเอ้ยหอมครับน้ำตก หอมอร่อย เดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนถัดไปนะครับพี่น้องครับ น้ำกำลังเดือดนะรอน้ำเดือดก่อนนะครับ จากครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งประมาณนี้แหละ รอให้กระดูกมันเปื่อยๆอีก แต่ว่าเราตุ๋นมามันต้มมามันก็เปื่อยได้แหละครับแต่ ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อบ้าง จะได้หอมๆอร่อย เดี๋ยวเราดูตอนถัดไปครับพี่น้องครับ มาเบิ่งพี่น้อง20 กว่านาทีผ่านไปห้อยคือโกหกพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อใส่ลูกชิ้นน้ำนะครับ ตุ๋นให้มันอันนี้กัน โอ้ย มันก็เริ่มกินได้แล้วเลยพี่น้องแต่ว่าต้องตุ๋นให้นานๆหน่อยนึง น่ากินไหมครับพี่น้อง ครับ ให้มันเดือดไปนานๆครับพี่น้อง ให้มันเดือดนานๆครับ อันนี้คือเสร็จเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาตักใส่นี่ครับ ตักใส่ อีกถ้วยหนึ่งครับ สองคนกินนะครับวันนี้เต็มหม้อนี้ ชอบน้ำเยอะๆน้ำได้หลายก็ใส่น้ำหลายครับ ผมมักน้ำได้หลายด้วยพี่น้องด้วย นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปรอตอนปรุงกินข้างในครับพี่น้อง มาพี่น้องเอ้ยมากินนี่ ปรุงเสร็จแล้วครับพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเรือเขาน้ำตกครับ นี่ อันนี้ผักเขาครับผักกินกับเด้อพี่น้องเด้อ มามาครับมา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 กินน้ำกันเด้อ ปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้องแซ่บแซ่บเนี่ย แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง เห็ดกินเองนี่ครับพี่น้องอยากใส่ยังก็ใส่ได้หลายเลยครับนี่ หมูเนื้อหมูครับใส่ได้หลายเลยครับนี่ เห็นบ่ แซ่บเลยครับพี่น้องครับ มืดๆเนี่ย แดดมันบ่ แสงมันบ่ค่อยสว่างมันเลย ชิมเบิ่งครับข้าวแรกพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง นี่ครับ กินไปเลยแนม นี่ครับ ฮ้อนพี่น้องฮ้อน แซ่บครับพี่น้อง นี่แหละเฮ็ดกินเองครับ เฮ็ดกินเองจะกินจังได๋ก็ปรุงเอาเด้อพี่น้องเฮ็ดเอาอยากใส่หลายเท่าใดก็ได้พี่น้อง แซ่บ แซ่บครับ ลูกชิ้นครับ
ลูกชิ้นลูกใหญ่มาก
กินแค่ลูกชิ้นก็อิ่มแล้วพี่น้อง <laughs> ลูกใหญ่ครับ มาเด้อครับพี่น้องมากินกันนะครับ แซ่บหลาย สุดยอด ผักเต็มเลยครับเต็มถาดเลย เห็นป่ะ ผักเต็มถาดเลยครับ เหงื่อแตก โอ้เหงื่อแตกเลยครับเนี่ย เห็นป่ะพี่น้องอุ้ยหลายครับ หลายครับพี่น้อง แซ่บแซ่บ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องโอ้ยอิ่ม ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อพี่น้องเด้อฝากสู่ทุกคนครับพี่น้องครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำพี่น้อง ฝากติดตามนำแน่พี่น้องช่องน้อยๆนะครับ <laughs> บ่ผิดบ่ถูกแล้วครับ ฝากติดตามนำแน่ครับพี่น้องทุกคนครับ อยากให้เฮ็ดหยังกินหยังก็เม่นข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเสียให้เบิ่งให้ส้มกันพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ